Kick it. Check this out.
สวัสดีครับวันนี้จากร้าน Auto Club Buriram นะครับเดี๋ยวผมพามาชมในเรื่องของการติดตั้งตัวฟิล์มใสกันรอยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าฟิล์มใสกันรอยหรือ Paint Protection Film เนี่ย มีคุณสมบัติยังไงแล้วก็ช่วยปกป้องสีรถยนต์ของเรายังไงบ้างนะครับ เทคโนโลยีนะครับที่เข้ามามีบทบาทในบ้านเราก็คือกลุ่มของงานเคลือบแก้วหรืองานเคลือบเซรามิกแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเรียกเขาเขาเรียกว่าฟิล์มใสกันรอยนะครับทีนี้ทั้งสองเทคโนโลยีเนี่ยนะครับที่ทาง Auto Club เราเลือกใช้นะครับก็คือกลุ่มของ ฟิล์มใสกันรอยร่วมกันกับตัวเคลือบเซรามิกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมว่าการติดตั้งตัวฟิล์มใสกันรอยเนี่ยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นแบรนด์อะไรนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่ติดไปแล้ว สีของตัวรถยนต์มีความ drop ไปไหมนะครับหรือว่าเพิ่มความเงาของตัวสีรถยนต์เพิ่มนะครับ วันนี้นะครับผมพามาชมนะครับในเรื่องของตัวฟิล์มใสกันรอยฟิล์มใสกันรอย ที่เราใช้ก็คือกลุ่มของ แบรนด์ Magnus Pro นะครับซึ่งตัว Magnus Pro เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของประเทศอเมริกานะครับตัวนี้มีคุณสมบัติที่เรียกว่าสามารถรักษาผิว หรือว่า self-healing บนตัวฟิล์มได้นะครับซึ่งเวลาที่มันเกิดรอยขนแมวเล็กๆเนี่ยนะครับเวลาที่เจอความร้อน เนื้อฟิล์มก็จะรักษาผิวของเขาเองนะครับเขาเรียกว่า self-healing แล้วตัวนี้นะครับสามารถไล่น้ำนะครับเหมือนกลุ่มของงานเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกได้ไหมนะครับสามารถ น้ำนะครับการไล่น้ำนะครับเขาเรียกว่า super hydrophobic นะครับสามารถไล่น้ำได้ได้ได้ดีมากนะครับแล้วก็เวลาที่เราติดตั้งกับตัวสีรถยนต์ไปแล้วนะครับความเงาของตัวสีรถยนต์จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่าของตัวสีรถยนต์นะครับมันทำให้ตัว เวลาที่เราติดฟิล์มเข้าไปแล้วเนี่ย มันเกิดความเงาใสขึ้นมาด้วยของตัวฟิล์มนะครับทีนี้อายุการใช้งานของตัว Magnus Pro นะครับมีอายุการใช้งานเท่าไหร่นะครับ ทางเรานะครับแล้วก็ทาง Magnus Pro เนี่ยนะครับ รับประกันคุณภาพอยู่ที่ประมาณ ห้า ปีนะครับ ความหนาของฟิล์มอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ไมครอนนะครับซึ่งมีความหนามากกว่ากลุ่มของงานเคลือบแก้วและเคลือบเซรามิกนะครับ ในขั้นตอนที่เป็นภาพด้านหลังนะครับ ตอนนี้ทีมงานช่างกำลังติดตัวเจ้า Fortuner Legender ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ติดเป็นครึ่งหัวเก๋งด้วย ด้วยการใช้ซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า ไฟหน้า back panel ทั้งหมดที่อยู่ด้านหน้าของตัวกันชนหน้านะครับ รวมถึงตัวฝากระโปรงและก็แก้มนะครับ ส่วนอื่นๆอีกก็คือกลุ่มของภายในห้องผู้โดยสาร นะครับ ลูกค้าหลายท่านสอบถามมาว่าจำเป็นไหมในเรื่องของการติดฟิล์มใสกันรอย และจำเป็นไหมที่เราจะเคลือบตัวเซรามิกนะครับ ผมว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งฟิล์มใสกันรอยเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า เทคโนโลยีของเขานะครับเป็นตัวที่สามารถป้องกันในเรื่องของตัวสะเก็ดหินที่จะมาปะทะด้านหน้าของเรานะครับเขาก็เลยนิยมไปติดที่เป็นชุดด้านหน้าก็คือกันชนหน้าไฟหน้าฝากระโปรง หรือว่าจะเป็นแก้ม นะครับหรือกันรอยภายในห้องผู้โดยสาร ซึ่งกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการเคลือบเซรามิกนะครับเคลือบเซรามิกกับตัวฟิล์มใสกันรอยสามารถ match ด้วยกันไหมได้ไหมสามารถทำได้นะครับเพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ย ก็จะเป็นการเคลือบเซรามิก ทีนี้ การเคลือบเซรามิกตัวที่เราใช้มีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับแบรนด์ที่เราใช้เนี่ยก็คือแบรนด์กามิกาเซ่กามิกาเซ่เนี่ย เป็น แบรนด์ติดหนึ่งในสิบทั่วโลกที่ได้รับความนิยมนะครับจุดเด่นของเขาก็คือ น้ำยา pure น้ำยา pure หมายถึงว่ามันไม่มีสารระเหย หรือว่าสาร ตัวทำลายหรือว่า solvent อยู่ในตัวน้ำยาเคลือบเลยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับน้ำยาเคลือบตัวนี้มีความเข้มข้นอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรายกตัวอย่างง่ายเหมือนเวลาที่เราเทน้ำลงบนกระจกนะครับน้ำมันจะไม่หายไปไหน นะครับแต่ถ้า เมื่อเราเทน้ำลงในตัวตะแกรงนะครับ มันมีช่องว่างอยู่ น้ำมันก็จะซึมผ่านลงไปได้ซึ่งหมายถึงว่าน้ำยาที่มี solvent อยู่ในตัวน้ำยาเคลือบเนี่ย นะครับหรือว่ากลุ่มพวกนี้ มันสามารถทำให้พวกเคมีต่างๆฝังลงไปในตัวชั้นเคลือบเซรามิกได้นะครับซึ่งในการแก้ไขและการดูแลรักษาในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างจะดูแลได้ยากแต่จุดเด่นของตัว กามิกาเซ่เนี่ยกามิกาเซ่คอลเลคชันนะครับ มิยิบิโค้ดของเขาสามารถปกป้องเคมีได้ดีนะครับจุดเด่นเขาคือคือน้ำยา pure นะครับก็คือตัวไซก้า pure เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่า น้ำยา pure ย่อมดีกว่านะครับแล้วระบบที่เราใช้จะเป็นตัวระบบทาทำไมถึง ต้องใช้ระบบทานะครับทำไมถึงต้องใช้เป็นแบรนด์กามิกาเซ่คอลเลคชัน นะครับเพราะว่ากามิกาเซ่เนี่ย เอ่อเขาจะห่วง ห่วงใยเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็พนักงาน เพราะส่วนใหญ่ เวลาที่เราพ่นชิ้นงานต่างๆนะครับมันจะเกิดละอองเป็นฟุ้งการกระจายทั้งในระบบของอากาศและระบบทางเดินหายใจนะครับ ส่งผลเสียแน่นอนกับสิ่งแวดล้อมและพนักงาน นะครับแต่ตัวกามิกาเซ่เนี่ย เขาจะใช้เป็นระบบทานะครับกลิ่นที่มันออกมาเนี่ยค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ไม่มีสารระเหยอยู่ในตัวน้ำยาเคลือบ เวลาที่เราทำงาน พนักงานและผู้ที่ทำงานเนี่ยปลอดภัย นะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากในการดำรงชีวิตของเรานะครับอันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทางผมเอามาฝากกับลูกค้านะครับส่วนรายละเอียดข้อมูลของตัวฟิล์มและน้ำยาเคลือบเนี่ยอันนี้ผมจะแปะไว้ในลิงก์ของตัวช่อง YouTube นะครับแล้วก็ไว้ในลิงก์ของตัวเพจของเราวันนี้ผมมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ